คิมนะคิมทำงานหน่อยนะคิมนะ
มีแฟนก่อนไหม
จะ มันเป็นเรื่องของ destiny ครับผม
อ้าว มีเรื่องด้วยเหรอ
นี่เหรอ
ไอยังนึกไม่ออกเลยว่ายูงอน
โธ่
แต่รู้สึกว่าไอไม่ได้เป็นคนขี้งอนอ่ะ
เหรอ
เออไอว่ายูอ่ะเป็นคนขี้งอน
อันนี้คือพูดถึงในในละครหรือว่าหรือว่าในการทำงาน ในชีวิตจริงอ๋อถ้าในชีวิตจริงการทำงานผมครับผม แต่ถ้าในชีวิตส่วนตัวเขาเนี่ยเขาอาจจะงอนมากกว่าผมเพราะว่าเขาเขามีแฟนแล้วครับผมยังไม่มีครับ
ไม่คือเจมอาจจะเลี้ยงแมวมั้งแล้วนางก็เลยมีความแบบแมวแมวอ่ะเออ ก็ก็มี
อ้อนให้ไปทำงานนะมีครับคิมนะคิมทำงานหน่อยนะคิมนะ คิมสู้ๆนะคิมเร็วๆหน่อยนะคิมอีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วนะคิมมันโอเคมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อันนี้เขาเรียกว่าให้กำลังใจ
อ๋อโอเคโอเค
เออเจมอาจจะเป็นคนที่ให้กำลังใจเราตลอดทั้งที่ตัวเองก็คือต้องเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะให้กำลังใจเพื่อนตลอด
ครับ ให้เขามาทำหน่อยมันเล่นคนเดียว ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ใจเย็น เป็นคนชอบ take care ทุกคนนะผมเพราะว่าคิดว่าแบบถ้าเรา take care เขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความสุขในในการทำงานแล้วก็มันก็เป็นผลดีกับเราครับ
เห็นไหมหล่ออ่ะ แล้วก็ด่าแบบเป็นคนที่ตบหัวแล้วลูบหลัง ถามคิมหน่อยคิมไม่ไม่อยากมีอ่ะ เพราะว่ามีพี่น้องเยอะแล้ว
มันไม่เกี่ยวเลยเขาถามว่าอยากมีฝาแฝดไหม
ก็ไม่อยากไงเพราะว่ามีพี่น้องเยอะ ถ้ามีแฝดก็คงปวดหัวมากกว่านี้
แล้วถ้าเกิดไม่มีพี่น้องเยอะแล้วอยากมีฝาแฝดไหม
ถ้าเป็นแฝดผู้ชายได้
อ่าทำไมครับ
ฮะ
ขยายความครับ
ก็หน้ามันอาจจะไม่ได้เหมือนกันไง
เนี่ยเป็นเหมือนเดือนเป็นเหมือนเดือนหยาดอีกแล้วอะเราอะ เราอะนะ
พี่ว่าน้องสาวน้องเดือนเนี่ยหน้าเหมือนน้องเดือนมากๆเลยนะคะ
ไม่เหมือนค่ะ ไม่เหมือน
เป็นเหมือนเดือนหยาด ไม่สวยไม่หน้าไม่เหมือนไม่เหมือน เดือนเลยไม่เหมือนตรงไหน ก็คนเดียวกันเล่น สำหรับผมนะครับผมก็ ก็อยากมีนะครับคือคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ น่ารักดีแล้วก็เราจะได้มีเพื่อนที่จะได้ ใช้ชีวิตได้เล่นด้วยกันตลอดเวลาครับผมเป็นคนขี้เหงาไงครับก็เลยแบบถ้ามีถ้ามีแฝดก็จะเป็นอะไรที่ดีครับผม
มีแฟนก่อนไหม
มันเป็นเรื่องของไอ้นี่ครับผม Destiny ครับผม
จีบได้นะคะ
นะ ครับ
เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้ข้างล่าง
เบอร์โทรคิมเบอร์รี่ใช่ไหม ชอบชอบเหมือนแบบเคยมีแบบเนี่ย I รู้นะว่า you อ่ะอย่างนั้นอย่างนี้ I รู้นะว่า you จีบใครอะไรไม่มี
ดูข่าวมา
รู้ข่าวมาไม่มีความจริงเลยครับผม ไม่เก่งครับ ถ้าเก่งเราจะผิดขนาดนี้
ยูอ่ะ
อะไร
ไอไฮเทคโนโลยีกว่ายูอีก
อะไรนะ
ไฮเทคโนโลยี
ไฮเทค
ไฮเทค
พูดสั้นๆไฮเทค
เออ
พวกเรานะครับขอฝากละครเรื่องสองเสน่หานะครับ
ค่ะ ฝากละครเรื่องสองเสน่หาเรื่องนี้คือ จะยาวหน่อยค่ะมีหลาย อี พี หน่อยอะค่ะเพราะว่าเรื่องราวอ่ะมันก็จะมีเรื่องแบบขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าสนุกทุก อี พี แล้วก็ที่ได้เห็นกันเนี่ยคือแค่จิ๊บๆค่ะมันจะมีความแซ่บความมันมากกว่านี้ขึ้นเรื่อยๆจนถึงตอนจบเลยค่ะฝากด้วยค่ะ
พุธพฤหัสอย่าลืมดูละครเรื่องสองเสน่หาด้วยนะครับสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับดูทางช่องสามนะครับกดสามสิบสามครับ